ขนมครกไทยดังไกลทั่วโลก
มาอีกแล้วกับอีกหนึ่งวันนะฮะที่จะไปตามหาขนมครกนะครับของไทย ที่ร้าน Trader Joe ติดตามคลิปนี้ว่าจะได้มากี่กล่อง
ถึงแล้วครับ Trader Joe คราวนี้จะมีกี่กล่องเอ่ย ตอนนี้ได้มา สี่สิบ กล่อง จ่ายตังค์ครับ ฮัลโหล ได้มาเพิ่มอีก สิบเอ็ด กล่องนะครับผม
ก็กลับมาแล้วนะครับ กลับมาจากที่ไป หา ขนมครกลนลนลนไปหามานะครับ วันนี้ได้มา ห้าสิบเจ็ด กล่องนะครับ ผมก็ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสแล้วก็ดีใจแทนคนไทยแทนเจ้าของแบรนด์นี้ด้วยนะครับ ที่ทำขนมครกออกมาขายที่อเมริกา แล้วก็เป็นขนมครกที่อร่อยมากนะครับ ยังไงก็ฝาก ขนมไทยแล้วก็ขนมครกด้วยนะครับที่อเมริกาคนไทยเก่งมากครับผม